นะครับเสมอห้าครั้งจากสิบหกเกมทั้งหมด
เกมแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับเซเรโซโอซาก้าในเสื้อชมพูกางเกงดำได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับมารินอสไม่สามารถเอาชนะเซเรโซได้เลยแต่ว่าเกมนี้นะน่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเอลแบร์ หาบอลเสมอกับเซเรโซโอซาก้าอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ในรูปเกมที่เอฟซีนอ
อากาศนะครับ ไปดะ
ทางของทางอโรเนวูที่จืออยู่ตรงนั้นพอดีครับดูครับ เคลียร์กันไม่ขาดเองด้วยครับเซโซดูครับโอ้โหแล้วจ่อขนาดนี้ หนึ่งศูนย์ครับเอเวอรินอส กำลังจะ
เตะสวนขึ้นมา โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเอาชนะเซเรโซโอซาก้าไป หนึ่งศูนย์ เป็นชัยชนะในรอบ สิบ ปีเลยครับ
ก็ล้างอาหารสำเร็จแล้วก็เป็นชัยชนะ ต่อเซเรโซโอซาก้าครั้งแรกของ นะครับเสมอห้าครั้งจากสิบหกเกมทั้งหมด
เกมแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับเซเรโซโอซาก้าในเสื้อชมพูกางเกงดำได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับมารินอสไม่สามารถเอาชนะเซเรโซได้เลยแต่ว่าเกมนี้นะน่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเอลแบร์ หาบอลเสมอกับเซเรโซโอซาก้าอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ในรูปเกมที่เอฟซีนอ
อากาศนะครับ ไปดะ
ทางของทางอโรเนวูที่จืออยู่ตรงนั้นพอดีครับดูครับ เคลียร์กันไม่ขาดเองด้วยครับเซโซดูครับโอ้โหแล้วจ่อขนาดนี้ หนึ่งศูนย์ครับเอเวอรินอส กำลังจะ
เตะสวนขึ้นมา โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเอาชนะเซเรโซโอซาก้าไป หนึ่งศูนย์ เป็นชัยชนะในรอบ สิบ ปีเลยครับ
ก็ล้างอาหารสำเร็จแล้วก็เป็นชัยชนะ ต่อเซเรโซโอซาก้าครั้งแรกของ